เช้านี้จากลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคน น้องแบมกะจัดร้านค้าใหม่นะคะ ทุกคนค่ะเนาะ กะรู้สึกว่าเข้าที่เข้าทางกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคน แล้วกะรอบนอกเป็นร้านค้าเล็กๆ นะคะ ทุกคน น้องแบมจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งข้างใน อันนี้ก็นั่งเล่นหน้าร้าน ถังน้ำแข็งก็เปลี่ยน นี่เลยค่ะ เข้ามาข้างใน ก็จะมีตู้ไอติม ตู้น้ำดื่มก็สิเป็นตู้เย็นนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ เปลี่ยนฝั่งนะคะ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนฝั่งนะคะ ทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ชั้นสูงๆ นี่จะอยู่ฝั่งกระจกนะคะ จะอยู่ฝั่งกระจกใสนะคะ ทุกคน ร้านเสริมสวยฝั่งนี้ นี่เลยค่ะ ทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นร้านทำผมนะคะ ทุกคน มีร้านเล็กๆ ร้านขายออนไลน์พร้อม ฝั่งนั้นก็จะเป็นเตียงสระผมนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ เนาะ อยู่นำกันทุกคน แบ่งล็อกกันนะคะ กับร้านค้านะคะ ทุกคนค่ะ กับร้านค้านะคะ นี่เลย ฝั่งหน้าบ้านก็จะเป็นโรงเรียนที่ติดกับวัดนะคะ บ้านหลังสีฟ้าๆ ก็สิเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ ทุกคนค่ะ ปฐมวัยเนาะ นี่ก็เป็นโรงเรียนประถมฮอด ป.6 นะคะ ทุกคน ฝั่งหน้าบ้านเนาะค่ะ มาเลย มาฝั่งทางนี้มีหยัง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของใช้ทุกคน ออกไปหาทางนั้นได้นะคะ ทุกคน ออกไปหาทางนั้นได้ ทางนี้ก็เป็นของกินของใช้คือกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ น้องแบมจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่ค่ะ มันอยู่ล็อกเดียวกันนะคะ ทุกคน อยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่าก็แบ่งคนละห้องนะคะ เดี๋ยวน้องแบมจะพาไปเบิ่งข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ รองเท้าอยู่ไสเนาะ พาไปเบิ่งพื้นที่ข้างนอก อันนี้จัดสวนต้นไม้ จัดสวนต้นไม้ ปลูกดอกไม้ เอาต้นไม้มาวางแน่นะคะ ทุกคน นี่เลย เปลี่ยนทิศทางถังน้ำแข็ง เอาต้น เหลือแต่ป้ายทุกคน ป้ายบ่ทันได้มาอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมันตามคิว เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาให้ไปเอานะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตก เมื่อคืนฝนตก ตกเบิดคืนเลยค่ะทุกคนเนาะ อากาศก็แดด แต่ว่าก็บ่ฮ้อนปานใด ต้นยมน้อยนะคะทุกคน ม่วงออกดอกอีกแล้ว ต้นม่วงออกดอกอีกแล้วค่ะทุกคน มะม่วงน้ำดอกไม้ งวดก่อนก็ได้กินอยู่ห้าหกลูกนะคะทุกคน เพราะว่าปลูกใหม่ ทุกคน อันนี้มันออกลูกเต็มเลยค่ะ ต้นอิหยังเนาะ ตอนน้องแบมไปซื้อมา ตอนแบมไปซื้อมา เขาบอกว่าต้นอัน เขาเอิ้นนาคปกว่าซั่น เดี๋ยวช่วงนี้หน้าฝนน้องแบมก็สิเอาอันนี้ออกปลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bamchannel นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้น้องแบมก็อยากมาเว้าในเรื่องของบางคนเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าน้องแบมใช้ชีวิตอยู่เป็นอยู่กินอยู่จั่งใดนะคะ บางคนก็อยากมีโมเมนต์แบบทำนองแบบว่าคอมเมนต์แบบ คือยังบ่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของน้องแบม ก็มาคอมเมนต์แบบ พออ่านแล้วก็รู้สึกบ่ดี รู้สึกแบบหดหู่ ใจเหี่ยวไปจั่งซี้แหมค่ะทุกคนค่ะ บางเทื่อ บางครั้งนะคะทุกคน บางคนก็อาจสิไปเบิ่งการใช้ชีวิตของหลายๆ คนมาแล้ว คือ บางคนก็บอกว่าน้องแบมน่ะอยู่สำบายนะคะทุกคน ที่จริงแล้วก็บ่ได้สำบายอิหยังมากมายนะคะทุกคน เพียงแค่ว่ามื้อนี้ปัญหาน้องแบมก็มี แต่น้องแบมสิบ่เอาปัญหาขึ้นมาเว้านะคะทุกคน ปัญหาของครอบครัวน้องแบมกับสามีมีปัญหากันหยังบ่ ก็มีนะคะทุกคน มีแทบทุกๆ ครอบครัว แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวนั้น คนคนนั้นเขาสิเอาเรื่องปัญหาขึ้นมาเว้าบ่ น้องแบมก็มองว่าบ่รู้ว่าสิเอาปัญหาเรื่องครอบครัวขึ้นมาเว้าเฮ็ดหยังนะคะทุกคน น้องแบมก็มีปัญหาคือกันค่ะ ถามว่าการใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกลำบากบ่ค่ะ ก็ลำบาก อยู่ไสก็ลำบากนะคะทุกคนค่ะ อยู่ไสก็ลำบาก ใช้กินใช้เงินคือกันนะคะทุกคน การสิซื้ออิหยังก็ต้องใช้เงิน ถ้าบ่มีเงินอยู่ไสก็ลำบากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาบ่จำเป็นต้อง เนี่ย ทุกคน น้องแบมก็เข้าใจทุกคนเนาะค่ะเนาะ มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะค่ะทุกคน มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่หลายๆ คนอาจจะเพิ่งมาเห็นน้องแบม แต่ว่ายังบ่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของน้องแบมเป็นจั่งใด จริงๆ แล้วน้องแบมก็เป็นคนใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆ กินง่ายอยู่ง่าย บางครั้งน้องแบมก็มีปัญหาที่บ่สามารถที่สิจะระบายให้ทุกคนได้ฟังได้ บ่อยากเอาขึ้นมาเว้านะคะทุกคน น้องแบมก็แค่จะมีคนที่คุยก็คือกับแม่นะคะทุกคนค่ะ กับแม่ แม่ก็คือแม่ แม่ย่านะคะทุกคน เพราะว่าน้องแบมน่ะ ส่วนตัวของน้องแบมแล้วแม่แท้ๆ ก็คือเพิ่นได้เสียชีวิตลงแล้วมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ น้องแบมก็มาอยู่กับสามี มาอยู่นำย่านะคะ แต่ย่าเพิ่นก็ไปทำงานนะคะทุกคน เพิ่นก็ต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ บ่มีผู้ใดดอกค่ะที่บ่อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกกับเต้านะคะ บ่มีผู้ใดที่บ่อยากอยู่นะคะ ก็อยากอยู่กันทั้งนั้น แต่ว่าก็ด้วยภาระหน้าที่ ถ้าเราบ่ทำงานเราก็บ่มีรายได้ น้องแบม ถ้าน้องแบมไปทำงาน น้องแบมก็คิดนะคะทุกคน น้องแบมคิดหลายรอบแล้วว่า ถ้าน้องแบมก็อยากไปหาเงินไปทำงาน อยากให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ว่ามื้อนี้น้องแบมก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อยู่กับสามีนะคะทุกคน แล้วก็ได้อยู่บ้าน ใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆ ถามว่ามันสำบายใจบ่ มันสำบายใจ แต่การใช้ชีวิตก็ต้องดำเนินด้วยเงินนะคะทุกคน อยากไปนะคะทุกคน บางคนก็คือบ่ไปหาเฮ็ดงาน บางคนเพิ่นก็เพิ่งมาพ้อเฮา มาเจอเฮา มาเห็นเฮาลงคลิปบางอย่างที่ เอ้า คือเป็นตาอยู่สำบายแท้ ก็น้องแบมก็บ่ว่าผู้ใดนะคะ แต่บางเทื่อก็เวลาเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วฟัง อ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบ อุ๊ย คือท้อแท้ คือนอยแท้ แต่น้องแบมก็รู้สึกซื่อๆ น้องแบมสิบ่เก็บเอาไปเฮ็ดให้เจ้าของมีปัญหากับเจ้าของนะคะ เพราะว่าหนึ่ง น้องแบมอยู่บ้าน น้องแบมก็พยายามที่จะหาหลายๆ อย่างมาเฮ็ด อย่างเช่น ขายออนไลน์ น้องแบมก็ไปสร้างตัวตนหลายๆ ช่องทาง ทุกคนอาจสิบ่ได้เห็นน้องแบมในหลายช่องทางนะคะ ทุกคนอาจสิมาพ้อน้องแบมแค่ในยูทูบ เพียงแค่มื้อนี้น้องแบมเพิ่งเริ่มต้นในการสร้างยูทูบ ถามว่าน้องแบมเก่งบ่ น้องแบมก็บ่ได้เก่งนะคะทุกคน เพราะว่าก็เป็นน้องใหม่มือใหม่ การทำคลิปอิหยังเว้าก็บ่ทันได้เก่งนะคะทุกคน น้องแบมก็สิถนัดในส่วนของการขายออนไลน์ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เจ้าของใช้กินนะคะทุกคน แล้วก็ขายพร้อมเป็นตัวแทนจำหน่าย น้องแบมก็มีความรู้ที่เจ้าของแบรนด์เขาสอนมาเรียบร้อยแล้ว น้องแบมก็สิเว้าได้นะคะ แต่เพียงการทำคลิปลงบางอย่าง น้องแบมก็ตัดต่อคลิป น้องแบมก็พยายามที่จะเฮ็ดให้มันสวยงาม เฮ็ดให้มันเป็นตาเบิ่ง แล้วก็เว้าน่าฟัง คือคนที่ เวลาเราเข้าไปฟังคนอื่นนะคะทุกคน แต่ว่าก็เอาออกในเวอร์ชันของเจ้าของนะคะทุกคน น้องแบมก็สิเฮ็ดออกมาในเวอร์ชันที่มันเป็นเจ้าของ บ่ก๊อปปี้คนอื่นมาเฮ็ดเป็นของเจ้าของนะคะทุกคน คือเอาตัวตนที่เจ้าของออกมา เว้าบ่เก่งกะเว้าไปแบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อที่จะได้กลับไปเบิ่ง 1 ปีผ่านไป 2 ปีผ่านไป โอ้ย แต่กี้ลงคลิปแบบนี้เว้าฮอดแต่บ่เก่ง บ่ยิ้ม บ่แย้ม ที่จริงแล้วทุกคนคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความมุมมองและก็ความแตกต่างความคิดของแต่ละคนนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องแบมกะบ่มีหยังหลายคือเก่านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป บ่ว่าจะเป็นคลิปใดที่น้องแบมลงไปก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ มากดไลค์กดแชร์ ถ้าผู้ใดอยากติดตามน้องแบม น้องแบมกะติดตามน้องแบมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากให้น้องแบมไป อยากฝากช่องนะคะทุกคนคะ น้องแบมกะสิไปเบิ่งให้นะคะ แต่ส่วนมากน้องแบมกะสิเบิ่งแป๊บๆเดียวนะคะทุกคน กะถามว่ามีเวลาน้อยเวลาหลายบ่ กะเวลากะบ่ต่างกันนะคะทุกคน บางเทื่อกะบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งทุกๆช็อตนะคะทุกคนค่ะเนาะ มื้อนี้มาอัปเดตร้านค้ากับร้านเฮ็ดผม จัดร้านใหม่นะคะทุกคน กะเบิ่งดูดีสะอาดขึ้นกว่าเก่าอยู่นะคะทุกคนค่ะ สำหรับมื้อนี้น้องแบมกะขอให้ทุกคน เช้านี้นะคะทุกคน เช้านี้ <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปอีกรอบตอนบ่ายอีกอยู่นะคะ คิดว่านะคะทุกคน ถ้าฝนบ่ตก ช่วงนี้ฤดูฝน ฝนตก เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะคะทุกคนเนาะ กะเย็นชุ่มฉ่ำ แดดก็ออกนิดนึงนะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ เช้านี้น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนคือเก่านั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จนกันทุกคนนะคะ น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย